เส้นทางของกอมปานีในฐานะโค้ชกำลังก้าวสู่จุดสำคัญที่สุดจุดหนึ่งของชีวิต การเป็นคนคุมทีมใหญ่อย่างบาเยิร์นมิวนิกเป็นบทบาทที่สุดแสนจะท้าทาย ซึ่งนั่นเป็นเวลาของอนาคตแต่ศักยภาพของเขาในฐานะตำนานแมนเชสเตอร์ซิตี้ฝีเท้าสมัยเป็นนักเตะก็เป็นเรื่องที่น่าจดจำไม่น้อย ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอตำนานกัปตันเลือดนักสู้แวงซองกอมปานี เส้นทางสมัยเป็นนักเตะของกอมปานีนะครับเต็มไปด้วยเรื่องน่าพูดถึงครับจากหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองกลายเป็นนักเตะที่เป็นแกนสำคัญของแมนซิตี้ที่เริ่มไต่สู่ความสำเร็จเขาเป็นที่เคารพของทุกคนในทีม ความถ่อมตัว ความมีระเบียบวินัย ความเป็นผู้นำเป็นต้นแบบให้กับทุกคน ฝีเท้าของเขายังเป็นที่พึ่งพาของโค้ชทุกคนที่มาคุม จะเปลี่ยนไปสักกี่คน เขาก็ยังเป็นตัวหลักให้กับทีมตลอดจนแขวนสตั๊ดเขาถูกยกย่องในฐานะหนึ่งในตำนานของเรือใบสีฟ้า เป็นกัปตันทีมคนแรกที่ชูถ้วยพรีเมียร์ลีก เป็นบุคลากรประวัติศาสตร์ของทีม และเป็นนักเตะกลุ่มแรกที่มีรูปปั้นอยู่หน้าเอติฮัดสเตเดียม เรื่องราวของกอมปานีเริ่มต้นที่ยูเคลเมืองในกรุงบรัสเซลในประเทศเบลเยียม เขาเกิดเมื่อวันที่ สิบ เมษายน ปี หนึ่งเก้าแปดหก แม้จะเป็นเมืองที่เจริญ แต่ที่บ้านก็ไม่ใช่คนมีฐานะ พ่อของเขาชื่อปีแอร์เป็นชาวคองโก ที่อพยพมาอยู่ในเบลเยียม ชีวิตพ่อของกอมปานีเป็นนักสู้ เขาเคยติดคุกสมัยเป็นนักศึกษา จากการต่อต้านผู้นำเผด็จการ ภายหลังในปี สองพันสิบแปด พ่อของกอมปานีได้รับเลือกตั้งให้เป็นนายกเทศมนตรีของเมืองที่อยู่ เป็นชาวคองโกคนแรกที่มาเป็นนายกเทศมนตรีในเบลเยียมด้วย ขณะที่แม่เป็นชาวผิวขาวในเบลเยียม เป็นผู้นำของสหภาพแรงงานที่ทำงานให้กับหน่วยงานจัดหางานของรัฐ ไม่ต้องถามเลยว่าเลือดนักสู้ของกอมปานีนั้นได้มาจากใคร กอมปานีมีสายเลือดผสมก็จริงนะครับ แต่เขาก็หนีไม่พ้นการถูกเหยียดผิว และเลือกปฏิบัติจากสังคมเมื่อตอนเป็นเด็ก พ่อแม่สอนให้เขาเข้มแข็งและรู้จักการรับมือกับเรื่องนี้ กอมปานีเก่งเรื่องฟุตบอลตั้งแต่เล็กๆแล้วครับ เขาสามารถทดสอบฝีเท้าเข้าทีมใหญ่ที่สุดในบ้านเกิดอย่างอันเดอร์เลชได้ตั้งแต่ หก ขวบ พ่อแม่ของเขาผลักดันเรื่องนี้เต็มที่ เพื่อที่จะให้เขาไม่ต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีนักของย่านที่ครอบครัวอาศัยอยู่ สมัยเป็นเด็กเขาเป็นคนเรียนดีครับ แต่กอมปานีก็ตระหนักดีว่าการอยู่ในระบบการศึกษานี้ เขาจะยังคงถูกเลือกปฏิบัติจากโครงสร้างทางสังคมอยู่ดี แต่ถ้าเอาดีกับฟุตบอลมันเป็นภาษาสากล ด้วยข้อแม้เดียวเขาต้องเก่งพอ เพราะถ้าเขาเก่งพอเขาก็ไม่ต้องกลัวใคร ซึ่งนั่นเป็นการจุดประเด็นมาจากการถูกไล่ออกจากโรงเรียน และทีมเยาวชนทีมชาติเบลเยียม เพราะเขามีปัญหากับโค้ชโดยที่ทางโรงเรียนอ้างว่าเขาขาดเรียนบ่อย ขณะที่ในทีมชาติเขาต่อต้านโค้ชที่มีแนวคิดเลือกปฏิบัติ ซึ่งเลือดนักสู้และการยืนหยัดในหลักการของตัวเองเป็นสิ่งที่พ่อแม่สอนเขามาตลอด กอมปานีมองภาพใหญ่กว่าอยู่เสมอครับ การพ่ายแพ้ การเหยียดผิว ทุกอย่างเหมือนเป็นการเติมเชื้อไฟให้ผม สิ่งที่อันตรายที่สุดสำหรับผม คือการพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ หรือการไม่ทำอะไรเลย ซึ่งผมไม่เคยปล่อยให้มันเข้ามาในชีวิต ในช่วงอายุแค่นั้นมันเหมือนหัวเลี้ยวหัวต่อ คุณสามารถทิ้งทุกอย่างในอนาคตไปด้วยน้ำมือของตัวเองได้เลย นั่นคือสิ่งที่เขาเล่าถึงตัวเองตอนวัยรุ่น เขาอยู่ในที่สุ่มเสี่ยงมาก ยาเสพติดและแก๊งอันธพาลอยู่ห่างเขาไปแค่เดินลงบันไดตึก แต่เขาก็ผ่านมันไปได้ เขาขึ้นชุดใหญ่ของอันเดอร์เลชตอน สิบเจ็ด ปี เป็นตัวหลักให้กับทีม และได้เริ่มติดทีมชาติตั้งแต่ตอนนั้น นั่นทำให้เขากลายเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองของยุโรป ช่วงเวลานั้นเขาได้รับความสนใจจากเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน เนื่องจากเรีโอเฟอร์ดินานด์โดนแบนยาวจากการไม่ผ่านตรวจสารกระตุ้น เฟอร์กี้ลงทุนเดินทางไปดูฟอร์มเขาในเกมที่อันเดอร์เลชมาเยือนกับเซลติกในแชมเปี้ยนลีกปี สองพัน พันสาม แต่แทนที่จะประทับใจกองปานีป๋าดันไปชอบเลียมมิลเลอร์ของเซลติกแล้วซื้อเขามาแทนแถมเอาเข้าจริงแม่ของกองปานีก็ไม่อนุญาตให้เขาย้ายทีมก่อนเรียนจบด้วยกองปานีอยู่กับอันเดอร์เลสสามซีซั่นจนอายุ ยี่สิบ ปีครับคว้าแชมป์ลีกได้สองสมัยก็ย้ายไปฮัมบูร์กด้วยค่าตัว สิบ ล้านยูโรหรือราวๆ สี่ร้อย ล้านบาททีมดึงเขาไปแทนรุ่นพี่ทีมชาติอย่างแดเนียลฟานบุยเตนที่ย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกแต่เขาลงสนามในบุนเดสลีกาได้แค่หกเกมก็เจอการบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าเล่นงานและต้องพักไปยาวทั้งซีซั่นซีซั่นถัดมาได้ช่วยทีมมากขึ้นแต่ก็มีเจ็บขั้นอยู่บ่อยๆลงสนามในทุกรายการไป สามสิบเจ็ด นัดเข้าสู่ต้นฤดูกาล สองพันแปด สองพันเก้า กองปานีมีปัญหากับต้นสังกัดเนื่องจากเขาต้องการร่วมทีมชาติไปเล่นโอลิมปิกที่จีนเขาถูกประธานสโมสรโจมตีสุดท้ายเมื่อกลับมาเขาก็ย้ายไปแมนซิตี้ซีซั่นนั้นเรือใบสีฟ้ามีการเปลี่ยนเจ้าของจากดรทักษิณชินวัตรเป็นกลุ่มทุนอาบูดาบีกองปานีเป็นนักเตะกลุ่มแรกๆที่ซิตี้ในยุคใหม่ดึงตัวเข้ามาเป้าหมายของมาร์คฮิลต้องการให้เขามาเป็นตัวแทนของดิทมาฮามันที่โรยลาและเหลือสัญญาปีสุดท้ายซึ่งกองปานีก็เป็นตัวหลักให้กับทีมลงเล่น สี่สิบห้า นัดในทุกรายการแต่แมนซิตี้จบแค่กลางตารางเท่านั้นแม้ว่าจะเล่นไปซีซั่นเดียวครับแต่ผลงานและอายุของเขาทำให้ฤดูกาลถัดมากองปานีได้รับการปรับปรุงสัญญาแต่ก็ไม่ได้เล่นเต็มที่เพราะมีอาการบาดเจ็บอีกพลาดการลงสนามไปร่วม สิบ เกมทีมซื้อนักเตะชั้นนำมาร่วมทีมเยอะครับมาร์คฮิลโดนปลดเปลี่ยนเป็นโรเบโตแมนชินีและจบฤดูกาลที่อันดับที่ ห้า ในฤดูกาล สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด กองปานีเปลี่ยนมาใส่เสื้อเบอร์ สี่ แทนเนดุมโอนูโอฮาที่ไปยืมตัวกับซันเดอร์แลนด์ซีซั่นนี้ผลงานของเขายอดเยี่ยมครับเป็นรองกัปตันทีมที่คาดปลอกแขนลงสนามอยู่หลายนัดตอนที่ตัวจริงอย่างคาร์ลอสเตเบสนั้นบาดเจ็บฤดูกาลนั้นครับแมนซิตี้เข้าชิงชนะเลิศถ้วย เอฟ เอ คัพโดยคู่ชิงเป็นสโต๊กซิตี้กองปานีลงประจำการเป็นหัวใจในแผงแนวรับของทีมเขาเล่นอย่างแข็งแกร่งและป้องกันไม่ให้ทีมเสียประตูได้ในวันนั้นเรือใบสีฟ้าเฉือนชนะไป หนึ่งศูนย์ เป็นการคว้าแชมป์แรกในอังกฤษของกองปานีเป็นแชมป์เมเจอร์แรกในลีกใหญ่ของเขาและเป็นแชมป์แรกของแมนซิตี้ในรอบ สามสิบห้า ปีมันชินี่ชมกองปานีว่าเขาเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในยุโรปชั่วโมงนี้และมีศักยภาพไประดับโลกได้ในอนาคตพร้อมกับที่เขาได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรสองรางวัลทั้งจากการโหวตของแฟนบอลและจากเพื่อนร่วมทีมมันคือเครื่องการันตีว่าเขาสุดในรุ่นและได้รับการยอมรับในที่สโมสรแห่งนี้ฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง ครับมีการเปลี่ยนตัวกัปตันมันโชถอดเตเบสออกและมอบปลอกแขนกัปตันให้กับกองปานีแทนซึ่งทีมก็มีปัญหาเล็กน้อยครับเมื่อคาร์ลอสเตเบสมีปัญหากับโรเบโตมันชินีมีเหตุการณ์ปฏิเสธการลงสนามในฐานะตัวสำรองเขาโดนแบนยาวแต่กองปานีก็เป็นผู้นำที่ดีและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนอกจากนี้เขายังเป็นคนทำประตูชัยในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เมื่อตอนเดือนเมษายนปี สองพันสิบสอง ซึ่งนั่นเป็นการทำให้เรือใบสีฟ้าแซงแมนยูขึ้นเป็นจ่าฝูงโดยมีแต้มเท่ากันแต่เหนือกว่าด้วยประตูได้เสียซึ่งพวกเขารักษาความห่างนั้นได้จนเกมสุดท้ายและคว้าแชมป์ลีกสมัยแรกในยุคพรีเมียร์ลีกไปครองได้โดยที่กองปานีได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลซึ่งเป็นครั้งแรกที่รางวัลนี้เป็นของนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่ฤดูกาลนั้นเป็นต้นมาครับกองปานีก็มีอาการบาดเจ็บเล่นงานทุกซีซั่นมากบ้างน้อยบ้างที่มันทำให้เขาไม่ได้เล่นอย่างต่อเนื่องเลยแต่เขาก็มีวินัยในการรักษาตัวเองตลอดถ้าไม่เจ็บกุนซือทุกคนที่เปลี่ยนหน้าเข้ามาคุมก็จะเลือกใช้งานเขาเป็นหลักทั้งนั้นแม้กระทั่งเป๊ป กัวร์ดิโอลาที่มีระบบทีมที่ซับซ้อนกองปานีก็เล่นได้แบบไม่มีปัญหาถ้าไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนเขาน่าจะไปได้สุดกว่านี้อีก สิบเอ็ด ฤดูกาลกับแมนซิตี้เขาได้เล่นแค่ สามร้อยหกสิบ นัดในทุกรายการเท่านั้น นี่คือตัวเลขที่บอกชัดเจนว่าอาการบาดเจ็บมีผลต่ออาชีพค้าแข้งของกอมปานีแค่ไหน แต่เขาก็มีส่วนสำคัญในการคว้าแชมป์ให้กับทีมมาตลอดพรีเมียร์ลีก สี่ สมัย เอฟ เอ คัพ สอง สมัย ลีกคัพ สี่ สมัย นอกจากนี้กับทีมชาติเขาก็เป็นตัวหลักและเป็นขุนพลชุดคว้าแชมป์อันดับที่ สาม ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด ด้วย ฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ครับ กอมปานีออกจากแมนซิตี้กลับไปเล่นให้กับอันเดอร์เลชในฐานะผู้เล่นควบกับเฮดโค้ชเขาก็บาดเจ็บรบกวนบ่อยๆ แถมผลงานคุมทีมก็เริ่มไม่ดีทำให้เขาก้าวลงจากตำแหน่งโค้ชไปเป็นนักเตะอย่างเดียวก่อน ระหว่างนั้นก็ศึกษาไปด้วยในตัว แล้วก็ประกาศแขวนสตั๊ดไปในปี สองพันยี่สิบ และก็มาเป็นโค้ชเต็มตัว ยุติเส้นทางการเป็นนักเตะเอาไว้แค่นี้ เวลานอกสนามของกอมปานีครับเขาทำการกุศลหลายอย่าง เป็นเรื่องที่ถูกปลูกฝังมาจากทั้งพ่อและแม่ เขาเป็นทูตอย่างเป็นทางการของฟีฟ่าในโครงการ เอส โอ เอส Children มอบการช่วยเหลือให้กับเด็กด้อยโอกาสในอังกฤษ การกุศลของเขาส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับเด็กและคนผิวดำเพื่อให้พวกเขามีโอกาสที่เท่าเทียมในสังคม นั่นคือตัวตนของกอมปานี เขาไม่ได้สู้เพื่อตัวเองเท่านั้น ชีวิตเขาสู้เพื่อคนอื่นด้วย เส้นทางค้าแข้งของกอมปานีอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่ากับนักเตะระดับโลกอีกหลายคน แชมป์ยุโรปไม่เคยได้ แชมป์โลกก็ไม่เคยเป็น แต่สำหรับคนที่ได้ดูเขาเล่น หรือสำหรับบุคลากรและแฟนบอลแมนซิตี้ เขาคือกองหลังที่เป็นตำนาน เป็นกัปตันที่เป็นประวัติศาสตร์ของทีมยุคใหม่ กัปตันที่ยกระดับแมนซิตี้ และเป็นกัปตันคนแรกที่ชูถ้วยพรีเมียร์ลีก เป็นหนึ่งในสามนักเตะกลุ่มแรกที่มีอนุสาวรีย์หน้าสนามเอติฮัดสเตเดียม ตอนนี้การเป็นโค้ชของเขากำลังไต่ระดับสู่ความท้าทายที่สุด การคุมทีมไบเยิร์นมิวนิกมีแต่แรงกดดัน เพราะมันห้ามพลาด ต้องมีแชมป์ติดมือในทุกซีซั่น แต่เขาก็เลือกที่จะเผชิญกับมัน เพราะเขาก็ทำแบบนี้มาตลอดชีวิต พร้อมสู้ในทุกสมรภูมิ เลือดนักสู้ในตัวเขากำลังพุ่งพล่าน พวกเราขอให้นายโชคดี แวงซองกอมปานี ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ